โอ้ รดน้ำต้นกล้วยเนอะวันนี้ อากาศสดใส ไว้วานให้ปีชาลดให้ก็ไม่ยอมลดให้ ฮ่าใช่ เอามาหดเองก็ได้ไหม ปลูกไว้ เป็นแดน ซื้อกับเจ้าปีชาไว้ละ ไปทำสัญญากับมันไว้เรียบร้อย ชารู้ดีคนเดียว เพราะเป็นที่ของเขาคนเดียว การซื้อขาย ย่อมเกิดจากผู้ซื้อและผู้ขายที่เป็น เจ้าของทรัพย์เท่านั้น คนอื่นไม่สำคัญ สำคัญที่ ผู้ซื้อและผู้ขาย ที่เป็นเจ้า ทรัพย์เจ้ามรดก อาชูจิ ชูจิ ชูจิ ไปไหนมาลูก ห้องแง้วแง้วไปไหนมา กินอาหารหรือยังโอ้มานอนไกลนะมึงนะ ฮะ บ้านฝรั่งมีก็ไม่อยู่โอ้พัดเพพเนจร เป็นแมวหมอนหมิ่นไปได้อะ มีเจ้านาย ดีมึงหนีไปทำไมนะ เขาด่าเองเหรอ หรือว่ามันอยู่บ้านไม่ม่วน อยู่บ้านไม่ม่วนก็เลยหนีไปเหรอ บ้า เห็นแก่ตัวแล้วมึงฮะ ฮะกลับบ้านไปนายฝรั่งอภัยให้แล้วปะ ไปแล้วหรือไม่ก็ไปกินอาหารกับข้าไป ตามไปเดี๋ยวข้ารดน้ำเสร็จก่อนนะ รดน้ำเสร็จก็ไปเลย รอแป๊บหนึ่งรอคอยคอย เดี๋ยวรดน้ำแล้วก่อน รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บเดียวลูกรอแป๊บเดียวเดี๋ยวใกล้แล้วละ อีกเที่ยวสองเที่ยวก็โอเคแล้ว อ๋อนี่ต้นเสน่ห์จันผา ชาปลูกไว้ เป็นสัญลักษณ์ ไหลที่แนวเหมืองนั่น เนี่ยเป็นจุด สัญลักษณ์ พิทักษ์ที่แนวเหมืองนั่นเนี่ย กล้วยปลูกไว้ก็งอกงามขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ดอกไผ่ ร่วงโรยราไปแล้ว ดอกไผ่ดอกไผ่ ไม่มีใครเห็นดอกไผ่ได้ง่ายๆนะครับ ดูไว้เด้อนี่ดอกไผ่ ไม่ใช่เขาจะออกดอกได้ง่ายๆนะ สิบปีมณีชาติ น้ำบดท่วมหลังเป็ดมันไม่ออกดอกนะดอกไผ่ เนาะซีเล็กนะเอ้ยชีต้านะ นะชีต้านะ เชื่อถามชีต้าดู นะ มันเคยเห็นดอกไผ่ไหมชีต้า ไม่เคยเห็นโอ้แล้วเรากูก็ว่าละ มึงไม่เคยเห็นขนาดคนยังไม่เคยเห็นแล้วมึงจะเห็นได้ไง เนาะ